สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาสอบถามช่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องการติดฝ้าเนาะค่ะพี่น้อง จะมาสอบถามเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะในห้องนี้มีพื้นที่พื้นที่ของการติดฝ้านี่จักตารางเมตรค่ะนี่
ยี่สิบสองตารางเมตรครับ
อ๋อยี่สิบสองตารางเมตรเนาะค่ะพี่น้องอ๋อฝ้าที่เห็นอยู่นี่เป็นฝ้าชนิดใดคะนี่
อ่าเป็นฝ้าแผ่นเรียบครับเป็นฝ้าเรียบครับแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดหลุมนะครับสองชั้นเป็น
อ๋อ ค่ะ เป็นฝ้าเรียบนะคะตรงกลางก็จะเป็นหลุมแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง
ครับผม
ค่ะสีใส่ไฟแบบใดคะนี่
อ่าสิซ่อนไฟตรงข้างในนะครับคือซ่อนไฟเข้าไปให้ไฟมันกระจายออกมาทางข้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะวันนี้งบประมาณอ่าค่าวัสดุนะคะในพื้นที่ยี่สิบสองตารางเมตรนี่ค่าวัสดุ
ค่าวัสดุประมาณคร่าวๆนะครับบ่ก็บ่เป๊ะปานใดคร่าวๆมาประมาณสองพันกว่าบาทครับสองพันสองนี่แหละครับ
หลายปานใดคะนี่ ค่ะ อ๋อใส่ฝ้าจักแผ่นคะนี่
อ่าใส่ยิปซัมอยู่ห้าแผ่นครับ
อ๋อใส่ฝ้าอยู่ห้าแผ่นเนาะค่ะเนาะ
ยิปซัมอยู่
ในงบประมาณสองพันสองร้อยบาทนะคะพี่น้องในพื้นที่ห้องยี่สิบสองตารางเมตรเด้อค่ะเด้อ
เอ่อเดี๋ยวผมบอก <laughs> ใส่ฝ้าอยู่ประมาณหกแผ่นครับหกแผ่น
ค่ะใส่ฝ้าอยู่หกแผ่นนะคะพี่น้องในพื้นที่ยี่สิบสองตารางเมตรนะคะพี่น้อง บัดนี้ ก็คือว่าใส่เวลาติดจักมื้อค่ะนี่แล้ว
อ่าสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่อยู่สามมื้อครับ
อ๋อใส่เวลาสามมื้อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่าสร้างก็มื้อละ
ค่ะ
สามมื้อละสี่ร้อยครับก็ตีเป็นค่าสร้างประมาณพันสอง
ค่ะ อ๋อค่าสร้างนี่ประมาณพันสองนะคะก็บวกกับสองพันสองก็ประมาณ
แม่นครับ เป็น สามพันสี่ครับ
ประมาณสามพันสี่ร้อยบาทนะคะพี่น้องเฉพาะฝ้าเด้อค่ะเด้อ ในพื้นที่ห้องยี่สิบสองตารางเมตรนะคะเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านนะคะสอบถามอ้อยมาเกี่ยวกับเรื่องของฝ้านะคะพี่น้องว่าอ่าใส่ใส่หลายปานใดใส่งบประมาณหลายปานใดนะคะพี่น้องก็คือนี่คือเป็นตัวตัวอย่างให้เบิ่งนะคะในพื้นที่ยี่สิบสองตารางเมตรนี่ใส่งบประมาณค่าวัสดุนี่หนึ่ง
ครับ
สองพันสองร้อยบาทนะคะแต่ค่าวัสดุเด้อค่ะ แต่ว่าคันอาจแต่ว่าคันเป็นฝ้าเรียบนี่ก็ คือ ฝ้าเรียบบ่มีแบบหลุมตรงกลางจังซั่นนะคะก็สิประหยัดงบลงบ่หรือส่ำกัน
ก็สิประหยัดค่าสร้างลงครับก็สิประหยัดค่าสร้างลง
อ๋อ ค่ะ ก็สิประหยัดเฉพาะค่าสร้างนะคะพี่น้อง
แม่นค่าอุปกรณ์ก็ประหยัดลงนิดหน่อยนั่นล่ะตามตามกัน
ก็บ่ ค่ะ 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 บัดนี้ สังเกตเบิ่งนะคะนี่ช่างเพิ่นก็ได้อ่าโปคัดโปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะจะทาสีอิหยังคะนี่ฝ้านี่
ครับ สีก็สิเป็นสีคล้ายๆสีอ่าคอนบุรีล่ะครับข้างบนก็สิเป็นสีรองพื้นก่อนแล้วก็จั่งสีจริงเนาะครับเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นห้องเก่าครับมามาปรับปรุง
อ๋อก็คือนี่เป็นห้องเก่าอยู่แล้วนะคะ
แม่นมาปรับปรุง
ก็คือมา renovate ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ renovate ใหม่ให้ตัวนี้จะเฮ็ดเป็นเป็นห้องอิหยังคะอ้ายนี่
อ่าสิเฮ็ดเป็นห้องคาราโอเกะครับห้อง วี ไอพี
อ๋อ จะเป็นห้องคาราโอเกะนะคะ
แม่นครับติดแอร์
ตอนนี้เพิ่นกำลัง renovate อยู่เนาะค่ะพี่น้องอยู่ในขั้นตอนการเอ่อตัวนี้ก็ติดหน้าต่างเนาะค่ะ จะเป็นหน้าต่างที่มีบานที่มีอยู่แล้วเนาะก็คือเอามาประยุกต์เอามา renovate นั่นแหละค่ะพี่น้องให้ประหยัดงบประมาณมากที่สุดนะคะมันนี้ผนังห้องจังซี่ก็สิเฮ็ดสีใหม่เบิดบ่คะนี่
แม่นครับเดี๋ยวสิโป้เก็บใหม่เบิดนะครับ
ค่ะ ก็จะ
เก็บสีใหม่โป้ใหม่
ค่ะก็จะ ก็จะ renovate ใหม่ตกแต่งใหม่เบิดนะคะ พี่น้องในห้องนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อใดนะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะอันนี้อันนี้ก็คืออ้อยพามาเบิ่งนะคะ
ครับ
ฝ้าเนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งฝ้านะคะ ในของพื้นที่ ยี่สิบสอง ตารางเมตรนะคะ พี่น้องก็ใส่งบประมาณไป สองพันสองร้อย บาทนะคะ เฉพาะค่าวัสดุเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คันห้องน้อยก็นี่ก็อาจจะเบิดงบบ่หลายปานนี้นะคะ พี่น้องก็อาจจะเบิด บางพันกว่าบาทนี่แหละค่ะคันในพื้นที่ประมาณเก้าตารางเมตรนะคะ ตัวนี้ก็ห้องใหญ่เติบนะคะ ก็เลยใส่งบประมาณอ่าสองพันสองร้อย บาทนะคะ ในการซื้อมานี้คือ สองพันสองร้อย นี่รวมโครงซีลายรวม
แม่นครับ
ทุกอย่างเลยบ่คะ
แม่นแม่นเทิงโครงซีลายเทิง
อ๋อ
แผ่นยิปซัมนะครับ
ค่ะ ก็คือรวมทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องในในงบนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ละพื้นที่ค่าสร้างก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะพี่น้อง
แตกต่างกัน อันนี้สั่งคุยกันเองคุยกันได้เนาะ
ค่ะ อันนี้สร้างกันเองเนาะค่ะเนาะก็เลยได้ในราคานี้นะคะ พี่น้อง ค่ะพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแนวทางนะคะ การติดฝานะคะก็ใส่งบประมาณบ่หลายก็สามารถติดได้นะคะฝาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันรวมทาสีทาหยังนี่ก็จะเบิดหลายกว่านี้บ่คะ
อ่าสีนี่สีนี่ก็ตีไว้ประมาณสัก สามพันสี่พันนะครับสีเทิงสีรองพื้นเทิงสีจริงนะครับ
ค่ะ คัน คันรวมทาสีรวมค่าสร้างประมาณนี้ก็จะเบิดฟังห้องนี้นะคะเฉพาะฝาในห้องนี้ในพื้นที่ยี่สิบสองตารางเมตรจะเบิดเบิดประมาณสามเบิดประมาณหกพันบ่คะ
แม่นครับประมาณหกพัน
ประมาณหกพันนะคะ พี่น้องคันทาสีนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คันบ่ทาสีก็แต่ว่าก็ต้องทาสีนั่นแหละค่ะเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะของ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพาออกมาเบิ่งด้านนอกนะคะเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็ติดเป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างนี่ก็เพิ่นก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเป็นการ renovate นะคะ พี่น้อง
อืม
อ่าตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังจะเฮ็ดอีหยังคะนี่
ครับ เอ่อเพิ่นสิอั่น อ่าสิเอาสังกะสีมามาปิดเป็นเป็นผนังเนาะครับเอาเอาสังกะสีมาเฮ็ดมา
อ๋อ
renovate มาเฮ็ดให้มันงามอะแบบวินเทจนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้สิเป็นเคาน์เตอร์รับบิลอาหารเนาะครับเนาะ
อ๋อตัวนี้ก็คือจะเอามาตกแต่งนะคะ พี่น้อง
แม่นเอามาตกแต่ง
เอาสังกะสีมาตกแต่งนะคะ ให้เป็นสไตล์วินเทจนะคะ พี่น้องโดยที่
แม่นครับผม
ใช้งบประมาณไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ดูดีได้นะคะ พี่น้อง
ครับ
อันนี้คือใส่งบประมาณหลายปานใดคะอายแบบนี้
เอ่อ งบประมาณ งบประมาณนี่บ่เฉพาะสังกะสีนี่บ่
ค่ะ ค่ะ
สังกะสีเก่าครับบ่ได้ซื้อครับก็
ค่ะ
ก็ไม้ซื้อแต่ไม้ครับเส้นละร้อยไม้ไม้หน้าสามนะครับก็สิเบิดไม้ประมาณห้าสี่เส้นนี่แหละครับเบิดสี่ร้อย
อ๋อ รวม ค่ะรวมรวมงบประมาณนี่สี่ร้อยบาทเนาะ
สี่ร้อยจ้างช่างนำก็สิพันหนึ่งนี่แหละครับ
พันหนึ่งเนาะค่ะสำหรับตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะเป็นสังกะสีเก่าแต่เอามารีโนเวทตกแต่งร้านก็ได้นะคะ พี่น้อง พอดีเบิ่งฝ้าเพดานแล้วก็มาเบิ่งข้างนอกนำนะคะ พี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังติดตั้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์รับบิลเนาะค่ะเนาะ
แม่นรับบิลอาหาร
ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์รับบิลอาหารนะคะ พี่น้อง
ถัดไปก็เป็นเคาน์เตอร์เบียร์สดนะครับ เป็นเบียร์เป็นเหล้าทางทาง
อ๋อ ค่ะ คือร้านนี้สิเฮ็ดเป็นสไตล์วินเทจเนาะค่ะเนาะ
วินเทจครับวินเทจ
วินเทจนะคะ พี่น้องประหยัดงบนะคะ
แม่น
แต่ก็ดูดี แต่ก็ดูดีได้คือกันเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องใส่งบงบมากมายก็สามารถที่ได้ดูดีได้นะคะ
ประยุกต์เอานะครับ
ค่ะ เป็นการประยุกต์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม การประยุกต์เอา
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องอ่าขอลาไปก่อนนะคะ จังไดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ